เซ็กซัส ที่บูธเมโกะ ร้านเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากประเทศยาริสค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่กับบูธ Suzuki นะครับ Suzuki ไฮไลท์ก็น่าจะเป็นตัว Suzuki Swift ที่ได้มีการตกแต่งพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็ได้มีการ wrap สติกเกอร์ใหม่นะครับ ทั้งคันเลยนะครับ ทำให้ดู โอ้โห มันดูแบบสวยงามแล้วดูเป็นรถที่แบบเหมือนพวกรถแข่งในสนามเลย แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อนะครับ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ลายนี้ก็เข้าเข้าเขาเรียกเข้าถึงใจวัยรุ่นเลยแหละนะครับ มีการโหลดรถลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้กับเอ่อเพื่อจะได้ดูมามันดูสวยงาม นะครับ ส่วนภายในเห็นก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็คือได้เพิ่มเบาะแต่งมานะครับ มีการออกแบบลวดลายแล้วก็หนังใหม่ ซึ่งก็สวยงามแปลกดีนะครับ แปลกตาไปอีกแบบ ซึ่ง แล้วก็ ก็ คือถ้าใครอยากได้รถ Suzuki Swift นะครับแล้วเอามาทำแบบนี้ต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ที่สำคัญนะครับ ในรถสเปค Eco Car สำหรับ Swift เบรกดิสเบรกหลังนะ ไม่ใช่ดำนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเหนือกว่าคนอื่นเขานะครับ ขนาดเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับ อ่า ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ความสามารถสมรรถนะของรถ ขับดียังไงเป็นยังไง อันเนี้ย เขาเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว พอมาตกแต่งหน่อยก็จะหล่อมากแบบนี้เลย Suzuki Carry นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ทาง Suzuki ได้เอามาตกแต่งเป็นรถซุปเปอร์มาร์เก็ตขึ้นที่ ต้องบอกว่ามันลงตัวมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการดีไซน์ และขนาดของรถนะครับ ไม่ได้ทำให้ใหญ่โตขึ้นเลยนะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตติดล้อคันนี้นะครับ มีความเขาเรียกอะไรสามารถที่จะเอาสินค้าใหม่ๆเนี่ยไปจอดขายอยู่ในหมู่บ้านไปหน้าบ้านคุณได้เลย ก็เหมือนกับรถเล่นะครับ แต่เป็นรถเล่ที่ดูหรูหรานะครับ ดูมีระดับนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะบรรทุกของได้จำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือมันสามารถตกแต่งให้ดูดีได้นะครับ มันไม่ได้ดูแบบเหมือนรถพุ่มพวงทั่วไปนะครับ
ได้ที่บูธเอ็นห้า
และคันนี้ ไม่ว่าจะเป็น
ณ Challenger Hall หนึ่งโรงแรมค่ะขอบคุณค่ะ
มีงานที่ไหนเนี่ยคุณก็ไปขายได้แม้กระทั่งจอดขายหน้าบ้านตัวเองก็ได้นะแบบ นี้
Attention please, attention please.
ผมว่ามันคุ้มค่าการ
Distinguished guests, ladies and gentlemen, the presentation of Harley Davidson will be held at booth number N one
ลงทุนมากเลยนะ โอ้ แล้วราคา เนี่ย แตะต้องได้ที่พูดตรงๆเลยนะครับ
at Challenger Hall one. All guests and press are invited.
ครับอีกไฮไลท์อีกคันหนึ่งนะครับของบูธ Suzuki นั่นคือเจ้าจิมนี่เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถนำเข้านะครับ ราคาอาจจะเอ่อเขาเรียกค่อนข้างจะสูงหน่อย แต่เป็นรถที่น่ารักมากนะครับ ยิ่งเอามาตกแต่งสไตล์นี้นะครับ สไตล์ที่เอาเข้าป่าได้จริง ๆ เลยนะครับ เจ้าของรถเขาคงเอาเขาไว้สำหรับตกแต่งมาเพื่อเอาไว้ไปตั้งแคมป์เข้าป่าลุย ตัวนี้ลุยได้จริงนะครับ อ่า เป็นการตกแต่งที่น่ารักมากเลยนะครับ รถเดิมมันก็น่ารักอยู่แล้วนะครับ พอตกแต่งแบบนี้เข้าไปนี่น่ารักมากๆ มีการยกขึ้นนะครับ เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยาง ใส่โป่ง แล้วก็ใส่พวกอุปกรณ์แคมป์ต่างๆนะครับ ถือว่าทำแล้วโอ้โห ผมต้องพูดว่าน่ารักมากๆนะครับ แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้มากนะ ถ้าพูดถึงนะครับสำหรับในบูธ Suzuki นะครับ นอกจากที่เราโชว์รถเด่นๆไปแล้ว สาม รุ่น ในในบูธก็ยังมีทุกรุ่นเอามาขายนะครับ ที่สำคัญคือมันมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากมายนะครับ สามารถคุยได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Swift Celerio นะครับ หรือว่า Carry อ่ามีหมดเลยนะครับ เราทาง Suzuki เขาพร้อมที่จะมีข้อเสนอดีๆให้กับทุกๆท่านนะครับสำหรับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ ท่านใดสนใจเลยแวะเวียนมาได้ที่บูธ Suzuki ได้เลยครับ